นะคะท่านี้ นะคะเราก็จะประเมินสุขภาพเบื้องต้นว่าเรา คนไข้เนี่ยโอเคไหมนะคะดูชีพจรการเต้นสม่ำเสมอไหมนะคะความหนักเบาวอลลุ่มนะคะแล้วก็ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันต่างกันมากไหมนะคะส่วนใหญ่ที่ปลายเท้าเนี่ยจะเบานะคะการเดินทางเนี่ย ไกลกว่าหนึ่งแล้วก็อาจจะมีจุดที่ปิดกั้นนะคะ หรือว่าเดินสม่ำเสมอดีนะคะ ไม่แกว่งนะแล้วดูก็มีน้ำหนักดีนะคะสุขภาพโอเคนะเราก็จะเริ่มทำการนวดนะคะ ท่าแรกนะคะเป็นท่ามาตรฐานนะคะเราต้องมีจัดท่าคนไข้ด้วยนะสมมติเสื้อผ้าอะไรเขาไม่เรียบร้อยเราจัดนิดนึงนะคะ ของราชสำนักเขาจะแตะคนไข้น้อยมากนะคะแล้วก็จะจัดเหมือนอีเขาหน่อยๆแต่ไม่ใช่นะคือเราสุภาพกับเขานะคะ เสร็จแล้ว ท่าพื้นฐานขานะคะเป็นท่านวดท่านอนหงาย นะจุดแรกนะคะเรียกว่าจุดหน้าขบัดนะคะต่ำกว่าสะบ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ตรงนี้นะคะมุมนี้เขาเรียกว่าน้ำเต้าตกนะคะจุดน้ำเต้าตกนะคะเป็นทั้งจุดสัญญาณนะคะและเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คหลายอย่างนะคะ ต่ำกว่าจุดน้ำเต้าตกประมาณ2นิ้วมือโดยประมาณนะคะ เวลาขยับตัวนะคะขยับท่านี้ ขยับท่านี้นะ ท่านี้ แล้วก็โดยประมาณโดยสายตาละก็จะประมาณนี้นะคะจะอยู่เหนือปุ่มพิล่าและจะมีร่องกล้ามเนื้อเราจับดูได้แล้วก็ยื่นมือไปท่านี้ ประมาณ45เนาะเฉียงมือ ไป45ทางด้านศีรษะคนไข้ วางปุ๊บจะลงดีตรงส่วนใหญ่ นะ มือข้างนี้อยู่ที่เขานะคะท่านี้เลย กดไปค่ะเวลาเรากดแล้วแตะได้อย่างนี้แล้วเราก็แค่ทิ้งน้ำหนักลงไปให้น้ำหนักผ่านหัวไหล่เรามานะคะมาที่นิ้วหัวแม่มือนิ้วนี้ส่วนใหญ่จะประคองไว้เฉยๆนะคะประคองแบบไม่บีบพวกนี้นะ คะจุดที่2ขยับมาค่ะประมาณ1นิ้วมือนะคะ จุดที่3ใช้นิ้วคู่หงายมือคือท่านี้ ข้อมือท่านี้ หงายมือ นะคะปลายนิ้วอาจารย์จะแตะอยู่ตรงสันหน้าแข้งเขาเลยแต่ข้อนิ้วส่วนที่เราลงน้ำหนักนะคะจะลงไปที่ร่องกล้ามเนื้อนะคะท่านี้ นะคะ หน้าก็มองตรงพยายามมองตรงไว้นะคะไม่มองแบบ ฉันไม่สนใจเธอ ไม่ต้องก้มเยอะเกินไปนะคะ เราก็จะนวดไล่เลียงไปจนถึงเหนือข้อเท้านะคะ แล้วเราก็ต้องรักษา มือเราให้อยู่ตรงกึ่งกลางเรานะคะเพราะอะไรท่าสวยกับรักษา ตัวเราเองนะคะถ้าเราเบี้ยวไปอย่างเงี้ยเราจะปวดหลัง นะคะเราจะปวดหลังเราก็ต้องขยับตัว ไปถึงจุดสุดท้าย แนวเส้นที่2นะคะอยู่ด้านบนนะคะอยู่เหนือเข่า ค่ะแล้วก็ หรือเราจะขยับตัว ขึ้นไปก็ได้นะคะ เหนือเข่า แนวเดียวกับมุมสะบ้าเข่าด้านนอกนะคะเหนือสะบ้าเข่าประมาณ2นิ้วคือเริ่มจากจุดนี้นะคะ หงายมือเหมือนกัน นะคะอันนี้จุดนี้มันจะวิ่งอย่างนี้ค่ะมันจะมีกระดูกต้นขา มันจะโค้งนิดนึงใช่ไหมคะ โค้งนิดนึงนะถึงที่ trochanter แล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปเป็นกระดูกหัวต่อสะโพกใช่ไหมมันจะโค้งแล้วก็จะเลียบไปตามนี้ ไปจบอยู่ที่หัวตะค่าเราเรียกหัวตะค่ามันจะมีแอ่ง ค่ะมันจะมีแอ่ง อ้ามือนี้ อันนี้ทิศแรงทิศแรงจะไม่กดอย่างนี้กดอย่างนี้เจ็บ เราจะเลียบกระดูก นะคะ ก็ไล่ค่ะ จุดของพื้นฐานทุกจุดนะคะจะอยู่ประมาณ 10-15 วิเรียกว่าคาบน้อยนะคะและเวลากดนะคะจะลงน้ำหนักเป็น3จังหวะ คือหน่วง หาเส้นตำแหน่งให้เจอก่อนหน่วงเส้นลงไปแล้วก็เน้นไปจนถึงน้ำหนักที่เรา ต้องการแล้วก็นิ่งค้างน้ำหนักตรงนั้นไว้ไม่ใช่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะไปเน้นนิ่งค้างไว้แล้วก็ถอนตัวขึ้นมานะไปถึงจุดนี้นะคะจุดสุดท้าย นะคะเราไม่ถนัดก็ จัดท่าคนไข้ คว่ำมือลงค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะคะหัวต่อนะ สะโพกนะคะจะมีแอ่งชัดเจนเลยมันจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อแบบเป็นร่องมาค่ะ ตรงด้านบนนะคะเราจะเปิดปลายนิ้วขึ้นเล็กน้อยนะคะป้องกันที่เราจะไป โดนพื้นที่สงวนนะคะ เป็นคนยิ้มยาวเนาะ พอกดปุ๊บเราจะช้อนกำลังช้อนมือขึ้นนิดนึงนะคะด้วยการยกกล้ามเนื้อแต่เราจะไม่ทำอย่างนี้นะ เราจะให้ยกขึ้นนะคะ นะแล้วก็ไล่ไปค่ะ การเปิดปลายนิ้วก็จะเปิดระยะสักประมาณแค่นี้ก็พอนะคะ ก็ไล่ไปละจนถึงตรงนี้แล้วก็เอามือลงได้แต่สังเกตนะคะ น้ำหนักเนี่ยเราจะลงที่นิ้วหัวแม่มือนะคะตรงนี้อาจารย์จริงๆไม่ได้กดน้ำหนักนะคะ จนถึงเหนือเข่าประมาณ2นิ้วมือนะคะ มันก็จะเป็นสิ้นสุดร่องกล้ามเนื้อพอดี เราก็จะข้ามเข่าไปค่ะ ข้ามเข่าไปในส่วนของพื้นฐานขาท่อนล่างนะคะก็จะถ้าเขาคนไข้เกร็งนะคะเราจับเขาได้นะตั้งขาจัดท่านะคะ ก็จะเป็นร่องกล้ามเนื้อเหมือนกันนะคะให้เพื่อนลองเกร็งดูเนาะแล้วก็ท่านี้นะคะตรงนี้ก็ไม่ลงน้ำหนักเหมือนกันนะคะแค่ประคอง ไล่ไป จนถึงเหนือข้อเท้านะคะ แล้วตามด้วย การไขหลังเท้านะคะเกลี่ยเอ็นหลังเท้าด้วยท่านี้นะคะวางมือแล้วก็ลูดอย่างนี้ค่ะตรงนี้แค่ประคองนะ นะคะ ถึงประมาณโคนนิ้วนะคะแล้วก็ใช้ปลายนิ้วสี่ผลักเขาลงเรียกว่าเปิดปลายเท้า แล้วเราก็เดิ นเข่าค่ะ นะคะเวลาเดินเข่าเราก็ต้องตั้งปลายเท้าขึ้นนะคะ ห่างจากคนไข้นะประมาณ1 ศอกนะถ้าเกิดแขนสั้นแล้วก็ น้อยกว่านั้นได้นะคะ ถึง ตรงนี้หัวตะคากนะคะเฉียงมืออย่างนี้ท่านี้ ปลายนิ้วก้อยแตะหัวตะคากค่ะ เราเหลือบตามองนิดนึงไม่ต้องจ้องมากนะ แล้วก็เฉียงมือ45องศานะคะ นะ เราจะรู้สึกสัมผัสถึงจุดชีพจรที่บริเวณนี้นะคะได้ตำแหน่งแล้วนะคะเราก็ทิ้งน้ำหนักลง นะคะประมาณ35วิ นะคะ แล้วเวลาเรายกถอนน้ำหนักขึ้นเราดึงตัวเราออกมานะคะ ไม่ใช่ไปยันเขาขึ้นมานะคะดึงเอวเราขึ้น นะคะถ้าได้ตามเวลาก็จะรู้สึกร้อนแล่นไปที่ปลายเท้า ค่ะอันนี้คือท่า พื้นฐานขาเห็นนะต่อไปเป็นท่าพื้นฐานหลังและขาด้านนอกให้นอนพลิกตะแคงนะคะ จากท่าคนไข้ท่านี้เรียกว่าท่า คุเข่า90องศานะคะ ส้นเท้าของคนไข้ที่อยู่ด้านบนนะคะจะยันไปที่ขาป้องกันเวลาเรานวดแล้วมันมีน้ำหนักเพิ่มจากตัวเราเนาะเขาจะได้ไม่ไหลถลายแบนราบไปกับพื้นนะคะ นี้นวดหลังค่ะ นวดหลังเข่าเรานะคะคนไข้นี่นอนตรงดีนะคะ ตรงดีนะคะหลังเขาตรงดีเราก็เข่าเราจะอยู่ขนานกับหลังเขานะคะเราจะนวดด้านบนของกระดูกสันหลังนะคะเป็นร่องกล้ามเนื้อนะคะให้เราลองจับดูนะคะจะเป็นร่องเรียบกระดูกไปเลยนะคะ ประมาณเริ่มจากประมาณ L5 นะคะ ปกติเราจะกดระหว่างร่องกระดูกนะคะ จุดที่1ก็อยู่ระหว่าง L4 L5 นะคะแต่บางตำราเขาจะเขียน L5 เลย นะคะ การกดระหว่างร่องกระดูกเพื่อเวลากล้ามเนื้อ มันตึงเนี่ยมันก็จะกล้ามเนื้อมันจะยึดกระดูกสองข้อใช่ไหมตึงก็จะดึงกระดูกสองข้อให้เข้าหากันนะเราก็จะกดลงตรงกลางเพื่อให้มันยืดนะคะให้มันยืด ข้อกระดูกออกไปนะคะที่การหาขอบ หัวตะคากนะคะดูขอบตรงนี้ นิ้วชี้แตะแล้วก็ลากมาให้ปลายนิ้ว หัวแม่มือเนี่ยแตะกับกระดูกสันหลังนะคะข้อนิ้วจะลงตรงร่องกล้ามเนื้อพอดีนะคะ ได้ตำแหน่งแล้วค่ะเราจะอยู่ระยะห่างสบายนะคะขาขึ้น50ปอนด์ อันนี้ท่ามาตรฐานเราใช้มือเดียวนะคะ ท่านี้นะคะเหมือนจะให้แรงเนี่ยพุ่งไปมุด นะคะท่ามาตรฐาน ถ้าคุณไม่ตั้งเท้าขึ้นนะคุณท่านี้คุณจะปวดหลังปวดต้นขาขาสั่นเลยแหละอาจารย์เคยลองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องตั้งปลายเท้าขึ้นนะคะ อาจารย์จะนับเวลานวดประมาณ15จุดนะคะจะนวดไล่ขึ้นไป2จุดสุดท้าย นะคะ2จุดสุดท้ายเวลานั่ง2จุดสุดท้ายเราจะไม่ล้ำขึ้นมาเหนือศีรษะเขานะคะเราจะอยู่ประมาณระดับไหล่ พอจุดที่14นะคะมันจะอยู่ประมาณT1 นะคะปลายนิ้วทั้ง4เราจะอยู่ที่หัวไหล่เขานะคะ พอจุดที่15 C7 เนาะเราก็ขยับแต่นิ้วหัวมือ นะคะเราจะไม่ล้ำมาบีบคอเขาอย่างนี้นะคะ ไม่มีบีบคอเขาแบบนี้นะอย่างที่เล่า ก็จะมีบีบแล้วก็หลับไปเลยอะไรก็มีนะ แต่นั้นเขาจะเป็นท่านวดของเฉลยศักดิ์และนอนหงาย นะนวดสองข้างนะอันนี้เราก็ต้องระวัง ขาลงนะคะเราต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นเป็น70ปอนด์นะคะเราก็จะถอยมาประมาณ1ฝ่ามือนะคะ พอเรากดเนี่ยน้ำหนักมันจะขึ้นไปเองโดยอัตโนมัตินะคะก็นวดไล่ลงค่ะไปถึงตำแหน่งเดิมอันนี้คือท่านวดพื้นฐานหลัง พื้นฐานขาด้านนอกอันนี้คือขาด้านนอกนะคะที่เราจะนวด จุดแรกนะคะมันจะมี3ตำแหน่งแรกจะมี3จุดนะคะเป็นจุดเดียวกันกับจุดสัญญาณขาด้านนอกนะคะ แต่ว่าการกดเนี่ยมันต่างกันนิดนึงตรงถ้าเป็นพื้นฐานเรากดแค่คาบน้อยนะคะ การหาจุดนะคะ สมมติคนไข้อย่างนี้ มีเข็มขัดเราก็ต้องหลบนะคะเราก็จะไม่กดนะ หาโดยการแลนด์มาร์กนี่ค่ะแนวกึ่งกลางลำตัวเขานะคะบางคนดูตะเข็บเป็นหลักซึ่งบางทีอย่างอาจารย์เอเนี่ยเขาก็เป็นดีไซน์แบบตะเข็บล้ำหน้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ ก็ประมาณนี้มุมรักแร้ ชืบมา แล้วหน้าขา นะ ปุ๊บเราได้ตำแหน่งสูงสุดแต่เราจะไม่กดตรงนี้เลยทีเดียวนะคะเรานึกถึงว่าตรงนี้เป็นตำแหน่งของกระดูกนะคะกลมๆนะ เราก็จะวางนิ้วด้านหลัง ติดเข็มขัด เรากดไปไหมไม่เราก็จะหลบค่ะ ใช้การหลบนะหลบเราจะเลี่ยงนะคะ ดังนั้นคนที่ใส่ยีนอาจารย์ถึงไม่อยากให้เรียนนะไม่ให้เรียนเจ็บนะคะเจ็บคนนวดนะคะแล้วก็ไม่สุภาพเนาะอันนี้บังเอิญมันติดเข็มขัดแล้วจริงๆมันตำแหน่งนี้ นะคะมันจะสูงคำว่าสูงก็คือมันอยู่ชิดกับเอวมากกว่าตำแหน่งที่2ดูนะ นี่ถึงก่อนนะแล้วก็ตำแหน่งที่2คือสัญญาณ2เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ประมาณ หัวตะคากน้อยหรือตรงขาหนีบดีเลยถ้าจะเห็นมุมกางเกงแล้วมันจะสิ้นสุดประมาณนี้นะสังเกตง่ายๆเนาะ จุดที่3ตรงนี้ค่ะจะเป็นแอ่งนะคะเรียกว่า กระกิ้มแก้มก้นนะคะก็คือ หัวกระดูกนะและกระดูกนั่งนะคะมันจะมีแอ่ง นะคะ จุดแรกนะคะวางมือ อาจจะเลี่ยงเข็มขัดนะวางมือท่านี้ค่ะท่าคว่ำมุดได้ตำแหน่งแล้ว ปุ๊บยืนเข่านะคะ แขนต้องตั้งฉากกับพื้น คิดแรงดิ่งลงพื้น นะคะมันก็จะเข้าหัวต่อกระดูกสะโพกแล้วออกขาด้านล่าง จุดที่2หงายมือมาเลยตรงกันข้าม ค่ะ ดึงเข่าเล็กน้อย นั่งอยู่ท่าเดิมตำแหน่งเดิมนะคะก็คือให้สะดือเราตรงกับร่องสะโพกเข้าไว้นะ จุดที่3เราจะเฉียงตัวมาค่ะประมาณ 45 องศาให้กึ่งกลางลำตัวเราตรงกับตรงนี้ นะตำแหน่งนะคะรักยิ้มแก้มก้นตรงนี้นะคะคว่ำมือนิ้วคู่นะคะ เราจะไม่โก่งหลังอย่างนี้นะ เราจะ แอนตัวไปนิดหน่อย นะแรงก็จะพุ่งไปนู่นเลยนะคะจากนั้นก็ คลายกล้ามเนื้อต้นขาด้วยการกดค่ะยกขึ้นลูดขึ้นนะคะประมาณ4ครั้ง ทำไมต้องประมาณ4ครั้งเพราะเวลาเรานวดรักษาต่อไปมันจะมีจุดสัญญาณอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะพอดีตรงจุดสัญญาณเลยนะคะ จากนั้นก็จัดท่าคนไข้นะคะจัดท่าคนไข้นี้ประคองเขานะคะให้ขาเขาขนานกันเพื่อเราจะนวดขาด้านนอกนะคะเส้น ชุมพาดนะ นี่จะไม่ถนัด ดันแขนสั้น ดึงอีกได้นะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะที่เราจะนวดนะคะ หงายมือท่านี้ นี่ท่านี้จะยากนิดนึงนะคะเราก็จะดึงที่ตรงนี้ ไล่มาค่ะ จนถึงเหนือข้อเท้าเหมือนกัน ค่ะเสร็จแล้วเราก็จัดท่าเขาการจัดท่าเราจะให้เขางอเราก็ผลักตรงนี้ เหมือนเดิม นะคะ อันนี้การนวดพื้นฐานขาด้านในนะคะเราจะนวดขาท่อนบนนะคะ จุดกึ่งกลางพับเข่าแล้วก็ช่วงขาท่อนล่าง ขาท่อนบน นะเราจะเส้นจะแบ่งครึ่งค่ะแบ่งครึ่งขา จุดเริ่มต้นจะห่างจากก้นย้อยคือตรงนี้ประมาณ2นิ้วมือนะไล่ไปชนตรงนี้ นิ้วคู่จะเป็นร่องกล้ามเนื้อนะคะ นะกดดิ่งเหมือนกันนะพยายามให้ลงร่องนะต้องไม่ให้เขาเจ็บนะคะตำแหน่งนี้ นะยืนเข่า ไล่ลงมา นวดไล่เรียงนิ้วไปจนถึง เหนือเข่า นะคะเหนือเข่าประมาณ2นิ้วมือนะจะเป็นสิ้นสุดร่องพอดีเลยมันจะมีแอ่ง ของเขาเลยเราไม่ควรจะล้ำไปเกินนี้เพราะจะเจ็บแหละคนไข้จะเจ็บเนี่ยอาจารย์ลูดนิ้วไปเนี่ยมันจะมีแอ่งอยู่ตรงนี้
โคตรเก่ง
พอแล้วนะคะ จากนั้นมาใต้พับเข่านะคะใต้พับเข่าเราใช้มือล่างมือล่างคือมือที่ปลายเท้านะ วาง นิ้วหัวแม่มืออยู่กึ่งกลางพับเข่า ปกติ ถ้านวดไปนานๆเราก็จะชัวร์แต่ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็เอื้อมมือสอง ล็อกไปที่ข้อเท้าเราพับขึ้นนิดหนึ่งดึงไปกลางเราก็ขยับนิ้วนี้ ให้พอดีนะคะเสร็จแล้วเราไม่ต้องถอดมือของเราออกนะพอหาได้แล้วเราก็เอามือออกเราก็ไม่รู้จุดไหนอยู่ดี ได้ละวางท่าเดิม ท่ากดนะคะยืดเข่าค่ะ ท่าเคารพมือเดียว นะคะขาท่อนล่าง ขาท่อนล่างนะคะมันจะอยู่ ชิดกับกระดูกสันหน้าแข้งเลยเป็นร่อง นี่เวลาหา ถ้าเราไม่ได้ตำแหน่งมันจะเจ็บมากเลยนะเราลองลูดดูนะจนหมดสุด สันหน้าแข้งปุ๊บมันจะมีร่อง วางอย่างนี้ค่ะ หันนิ้วหัวแม่มือไปทางศีรษะคนไข้นะคะมือกลางนิ้วออกล็อกค่ะเพราะอะไรบางคนคนไข้เขาเส้นขาด้านในตึงเขาจะ วิ่งอย่างนี้ เราต้องล็อกแล้วปรับขาเขา แล้วค่อยกด นะคะไล่มา จนถึงข้อเท้า อันนี้คือ พื้นฐานหลังขานอกขาใน นะคะเรานวดเสร็จแล้วเนี่ยต่อไป เราก็จะนวดท้องปกติก็จะนวดสองข้างนะเขาจะนวดท้องอ่ะ นวดท้องนะคะถ้าในกรณีบางโรคนะคะไม่ได้นวดหลังนะเขาก็จะนวดขา สองข้างก่อน นะคะด่วนจริงๆน้ำหนักนิ่งพอดีแล้วเขาก็แค่เปิดประตูลงนะคะขออนุญาตเปิดประตูลงนะคะ ทีนี้ พื้นฐานท้องจะมีอยู่สองท่าใช่ไหมท่าไหนบ้างคะจำได้มั่ง ค่ะ ท่าแหวก ท่าแหวกกับท่าหน้านะคะจะมีแต่ละท่าจะมี3เที่ยวนะคะท่าแหวกนะคะ หรือว่าต้องไปทางนู้น นี่ก็ได้คนน้อย กลับไปทางเดิม ถ้าแหวกเราจะหันหน้าเข้าหาคนไข้อย่างนี้เรียกว่าหันหน้าเข้าหาคนไข้นะคะ ตำแหน่งนะคะเราก็จะไม่กดลงบนสะดือเพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆเราก็จะให้คนไข้ แตะสะดือสะดือเขาอยู่นี่นะคะโดยปกติก็อยู่ช่วงเอวคอดนะคะแล้วก็ลิ้นปี่ นะ ให้เพื่อนเรานวดเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนทำท่านี้ไปก่อนนะคะ จุดที่1ค่ะอยู่ที่ หัวตะขาบนะคะหัวตะขาบผู้ชายจะสูงเนาะ นี่นะคะ ข้อนิ้วชี้แตะหัวตะขาบ นิ้วกลางนะ ข้อกลาง เฉียงมือ45องศานะคะ แล้วก็ กดค่ะเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะกดตรงนี้นะลงไปอย่างนี้ จุดที่1นะคะ จุดที่2อยู่ใต้สะดือ1นิ้ว ห่างจาก แนวเส้นกึ่งกลางท้องประมาณ1นิ้วมือนะคะก็คือจุดนี้ นิ้วกลางแตะอยู่ตรงจุดนี้ นะคะ นี่คือจุดที่2นี่คือท่าแหวกเพราะฉะนั้นเวลาลงมันจะลงอย่างนี้ ใช้หน้านิ้วนะใช้หน้านิ้วตรงนี้ แล้วเราก็ ค่อยๆแหวกดึงกล้ามเนื้อแหวกกล้ามเนื้อออก อันนี้ดูท่าก่อนจะเจ็บมือนะคนยังมือยังไม่แข็งแรงนะคะ จุดที่3เหนือสะดือ1นิ้วนะคะ1นิ้วแนวเส้นกึ่งกลางท้องแล้ว นะ โดดลงไปตรงๆก่อนแล้วก็แหวก4ขยับมาต่อนิ้วนะคะก็คือเรียงนิ้วก็ขยับนิดเดียว นะ5ดูลมหายใจคนไข้ด้วยเขาหายใจออกแล้วก็ ท้องเขาหย่อนใช่ไหมเราก็ตามเขาใส่6เราสัก6จุดนะคะมันก็อยู่ใต้ลิ้นปี่2นิ้วพอดีนะคะประมาณนี้นะ6จุด นะ ขาลง ถ้าแหวกมันจะขึ้นลงแล้วก็ขึ้นนะคะแล้วก็ย้ำที่เดิม ตามลมหายใจลงไปเลย 6 5 4 ออก 3 2แล้วก็1นะคะ ขาขึ้นก็เหมือนกันแล้วก็กลับขึ้นไป1 2 3 4 5 6จุดสุดท้ายนะคะแล้วก็จะตามด้วยท่าหน้าเราก็จะหันหน้าไปอย่างนี้ อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็พลิกมือด้านนี้ นิ้วกลางจะอยู่แนวเส้นกึ่งกลางท้องนะคะอยู่ใต้ลิ้นปี่ประมาณ2นิ้วมือนะคะ ท่าหน้าจะนวดลง จุดที่1จุดที่2เราจะขยับให้นิ้วนางนะคะอยู่แนวเส้นกึ่งกลาง 3แล้ว2 3 4จุดที่5ใต้สะดือนะคะใต้สะดือมา1นิ้วมือนะคะให้นิ้วก้อยค่ะอยู่แนวเส้นกึ่งกลางท้อง จุดที่ 6 เฉียงมือ เฉียงมือเหมือนท่าแหวกเลยนะคะตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่หันหน้าไม่เหมือนกัน นะคะ รอบที่ 2 จะกลับขึ้นมาตั้งต้น